โกเชน หรอยถึงหวันนะครับ วันนี้โกเชนจะมา เปิดแดงนะครับเปิดแดง ของโกเชนนี่คือว่าถ้าทั่วไปนี่คือว่า แทง เข้าเหลี่ยม
เธอเรามาทำ
เหลี่ยมหลาเหลี่ยมบน ชิงไปที่วงแต่ของโกเชนนะเปิดแบบเหมือนนักกีฬาเปิดก็คือว่า ตั้งลูกตั้ง ตึ้งลูก ปักไส้นะครับปักไส้ละเจือเดี๋ยวจะมาเลี่ยมนี้ แล้วก็ตบนี้แล้วก็ชิงมานี้นะครับ แล้วก็ จะเข้าตรงนี้ มาชมกันครับโกเชนจะเปิดให้ดูครับ ลูกขาวนะครับของโกเชนครับระยะห่างครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ปักไส้ จาก center นะครับมาไส้ประมาณ3 นาฬิกานะครับแต่เราต้องเพื่อ นะครับพอเรา ปุ๊บ ลูกขาวมัน จะพัด ไปด้านซ้ายเพราะฉะนั้นต้องเพื่อพิษนะครับลองดูครับลองดู มา ตั้งครับ
เธอเรามาทำคลิปนะกับคลิปด้วย เล่นกัน
ปักไส้ เพื่อครับ ก็โทษครับอันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวกับคนวางน้องวางเป็นไม่ดีครับ มันมีผิดพลาดกันได้ครับ ไปเมื่อสี่โมงเลยตอนเราไม่อยากคิดมันได้ ไม่อยากคิดได้แต่ว่าพอคิดถึงมันตื่นเต้นครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดพลาดกันได้ครับ
เล็กไหมอ่ะสองสาม
มันจะอยู่ที่การฝึกซ้อมมาดูมาดูมาดู
ผมเปิดเองก็ได้
มาดูมาดู
ผมเปิดเองก็ได้ โอ้ย
perfect ครับ
โอเค
ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ